สั้นไข่ 3 ปีบ่สวง เจ็บปวดร้าวในเนื้อบ่สวงหายดอกนา จักได้นิมนต์เจ้าครูหลวงให้ลัดลวงมาเด้อ หมอหงเฒ่าลูกเขยถ้วยเจ้าคิวเสียง หมอแพงพาให้มาพร้อมเจ้าฟังกันดอกนา ให้เอาอีลงตั้ง เอาอังลงใส่ ลงเลขตั้ง เป็นท่านเจ้าที่แถว ดอกนา
ผู้ป่วย
ยังมาใกล้ๆ นี่ไง อย่านั่งอยู่ไกลคือ
นั่งอยู่บ่อนพุ่น บ่อนอันโพ
นั่งอยู่บ่อนหัวเรา
นั่งใกล้ๆ นี่แม่เอ้ย
นั่ง หาเขามาหมู่บ่แดงเจ้าได้น่ะ เอาออกกัน ออกจากมือ โอ้ย จะแม่นปากบ่เกินลิ้น อยากศีลออกมายัง แม่สีดาเอ้ย เสียเศร้ากำบักนาวเศร้าเก่า ความมักบ่สมความเว้า จะเอาบ่ย้านบาป บ่คนมัน ความมักบ่สมความเว้า จะเอาบ่ย้านบาป ถ้าขวนบ่นำบาดเข้า แสนสิเกียงกะบ่งาม
ตะกี้มันบ่ฮู้ ตะกี้บ่ฮู้ กำลังฮู้
โอ้ย จะเลี้ยงไว้แน่ แม่เมียงเอ้ย คันคากหลังแดง บ่มีเฮียนมีซาน หอบแต่ยางเจ้าเที่ยวซน ซนยกหมูเจ้าอย่าไล่ แหมแม่เมียง ซนลกไก่เจ้าอย่าตี ค่อยคากได้หมุนในเหลือตนคากแน่ ค่อยคากได้หมุน พ่อซนได้เบ่งยางดอกนา
เออ ฮู้แล้ว มันสิรับเอาเบิดละ สิรับสิมาเอาเบิดละนะ ว่าให้ยาจักยาเจ้า
โอ้ย คันบ่ฟังความข่อย เสียมขุดก้อยเจ้าสิได้เข้าคัง ได้เอิ้นว่างเอ้ย ปีนี้เข้าคังฟ้า ปีหน้าสิเข้าคังเสียม
สิขุดเหลือมมาเมาปีนี้ โอ้ย เข้าคังขุดเหลือมมาเมาปีนี้ล่ะ
เสียม เฮียนมนต์กล้าคาถาดีมาใส่ บ่ได้กลัวเกรงย้าน เสียสางสร้างป่าแม่สีดาเอ้ย สิเอาหอกง้าวตางผ้าเจ้าห่มหนาว
ไผสิได้มีเฮียน
โอ้ย มันสอบในหอในแม่แพง ให้มันพ้อในห้องหอไตบ่อนข่อยนั่งในแม่เอ้ย ให้มันสอบบาดเบียง ยังพาเจ้าหมู่กวนดอกนาง โอ้ย ไผสิฮู้เมือข้างว่าขิงแข้งสิออกหน่อเนาะแม่สีดา ไผสิฮู้เมือข้างว่าแตงซ้ ง สิปลงใบดอกนา
บ่มาบอก มันสิฮู้
อนุญาตหลายๆ แพงเอ้ย ปริยายกว้างๆ ผิดก็ได้ผิดแล้ว ให้มายอมยังโทษ โพดก็ได้โพดแล้ว ขอเจ้าเวทนา โทษบ่ทันพอฆ่า อย่าเอาคาเจ้าลงใส่แหมคนไข้เอ้ย โทษบ่ทันพอฆ่า อย่าเอาคาลงใส่ โทษบ่ถึงผู้ใหญ่บ้าน อย่าจำขึ้นเป็นสุสานดอกนา โอ้ย จะแม่นแค้นเข่งเด้สีดาเอ้ย บักเข่งเอ้ย
ยอมแล้ว
บักเข่งน้อยๆ แค้น
ยอมเอา ยอมเอา
บ่แม่บ่เกี่ยว เอาแต่ผัวกับเมีย โอ้ย ขออนุญาตหลายๆ ผิดก็ได้ผิดแล้ว มายอมยังโทษ โพดก็ได้โพดแล้ว ขอเจ้าเวทนา โทษบ่ทันพอฆ่า อย่าเอาคาเจ้าลงใส่แหมคนไข้เอ้ย โทษบ่ถึงผู้ใหญ่บ้าน อย่าจำขึ้นแม่นสุสานดอกนา อ้ายลือซากำแหคำแปดศอก เด้อแพงหว่านใส่น้ำ ป่าบอนจะสู่โต ยายเสียขี้ผึ้งเทียนงามบ้าน เพิ่นแต่งเนาะแม่สีดา ยายเสียขมิ้นแป้งเทียนไต เพิ่นแต่งมา
เสียหน้าเสียตาแม่
โอ้ย ทั้งไฮ่กะบ่คาแม่แม่เอ้ย ทั้งนากะบ่ข้อง ทั้งหนองกองคอง พี่และน้องจ๋าเว้าก็คองกัน ยังแต่พวกหมู่หล้าโขงยังเทิงฟ้าเสดียงนี่ไหนแพง ยังแต่พวกหมู่น้องสาวหล้าหมู่ละคร ค้อนๆ เพิ่นว่าสิลง ค้อนๆ ว่าสิลง คำเอ้ย น้อยก็เอามนต์กล้าคาถาดีมาใส่ บ่ได้กลัวเกรงย้าน เสียสางเจ้าช้างป่า เอาหอกง้าวตางผ้าเจ้าหงนาว จะได้ทำกรรมให้ชายแพงลูกอ่อนๆ แพงเอ้ย อาไปเป็นสะเพือข้านขี่อยู่ดังควาย
อันไหนไก่เบิ่งสันตัว จะมาเฮ็ดให้เป็นบาปเป็นหัวจังไหน เจ็บบ่ได้ให้ได้
โอ้ย อย่าแค้นเข่งแหมบักเข่งเอ้ย บักเข่งน้อยๆ เจ้าอย่าแค้นจะเข่งล้น อนุญาตหลายๆ ปริยายกว้างๆ ขอนำเจ้า ขอนำเจ้าสากร ขอนำสีเจียนเจ้าอ้วนแม่พญา ของรักษาก็ มี ของรักษาก็บ่มีนี่เพิ่นว่า เอาเข้าใส่ดิ
มาอยู่นี่ก็อันให้อยู่นำอัน
นี่พ่อใหญ่
ผู้ใหญ่ในปั๊มน้ำมันนี่เด้ ก็หรือเพิ่นบ่ได้เอาเข้าบ่ ก็เข้าอยู่ใน แต่งเข้าแต่งอยู่บ่ เพราะว่ามาแล้วก็เข้าเลย ก็อยู่เลย
เข้าบ่
ก็แต่งผู้เดียวนี่ล่ะเนาะ บ่เฮือนก็แต่งให้เบิดคนตัว
ทางบ้าน
ทางบ้านเพิ่นนั่นติ
เพิ่นบ่ให้มาเลย เพิ่นบ่ให้หมอนี่มาเลย
เพิ่นบ่ให้มาอยู่หั่น เพิ่นบ่ปล่อยมา
โอ้ บ่ให้ปล่อยมาก็มันอัน โอ้ ก็เลยบ่ได้รักษาอยู่นี่ บ่ได้รักษา
เพิ่นรักษาอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้มาทางนั้น
เออ
จะอยู่นี่เพิ่นรักษาอยู่
เออ
แต่ว่าทางนั้นเพิ่นบ่ปล่อยมา
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิชอบในหอ บ่ในห้องหอไทยบ่ทัน คำเอ้ย จั่งสิชอบบ้านเมืองเมืองฟ้าเจ้าหมู่ควร จั่งสิบ่ผิดในห้องหอหลวงหลังใหญ่ คำเอ้ย จั่งสิตุ้มไฟบ้านหลานหลายหงเฮืองดอกนา ให้มาไขปากจั่งนกอีหลอสีแพง ไขหูคอจั่งนกอีแก้ว ให้มองแก้วแก้วจาตานให้เพิ่นฟัง เอ้ยน้องบ่ยังพอคน
ยังอยู่
บ่ได้บอกเขา อยู่สุโธแต่ผู้เดียว มาก็มาสุดผู้เดียว เก่งแฮง เก่ง บ่ย่าน
หาทอง
ฮะ
สิมาอยู่แท้
อย่าไปซาวหาทอง คันสิมาอยู่ก็มาอยู่ สิมายังมึงก็ต้องบอก มันมืดตึ๊บ มันซาวหา
โอ้ย มา มานี่ มาแม่เลยมาอยู่ มาอยู่นะ คำนี้ เหมือนสิมาคูณคำ คือคูณเก้ากอบ่แพง มาคูณคำ คือนอกเก้ายอด มากอดเกี้ยว คือพายเจ้ากอดในบ่ดี โอ้ย เขาสิขันอาสาคำ ปัดสาดทั้งหมอนเลยไดเว้ย เขาสิขันอาสาคำ พื้นไฟน้ำฮ้อนอุ่น เวียกเล็กๆน้อยๆ โตเจ้าบ่ให้เคียงดอกนา ว่าแต่ให้เบาบางข้าง สว่างในคิงมือล้านเสีย ว่าแต่ย่างย่องย่องในชาวบ้าน เพิ่นเห็นข้าวสุกเต็มไฮ่ให้ลงหา ข้าวสุกเต็มนาให้ลงเกี่ยว ให้เตะกระเตียวผ้ากลางบ้านให้เพิ่นแยงดอกนา มักจะได้อันใดกะสิแต่งแพงเอ้ย อยากให้เฮียนสองห้อง ผาไล่สองแอมตีนมาน แต่เขาตกแต่งให้ตามใจบ่ขีนว่า หาสีแจ่มเจ้าวงวนผู้สู่แนว มีทั้งต้นดอกไม้ พวงมาลัยปอกาย มีทั้งม้าเขียวหน้าเจ้าขี่เลย
แล้วให้บ่ลา ว่าแต่ให้ยายเจ้าย่างได้
คันสิจมใจสร้าง คงแม่นคนในฟ้าวลวง ให้มาจับไข่หลอดกอดไข่แก้ว หันฟ้าวแม่นอวยมาดอกนา เผิ้งอย่าให้เหมิดพอเกียน เทียนอย่าให้เหมิดพอซา ดอกไม้อย่าให้เหี่ยวคาคาย ดอกพายอย่าให้ตายคาต้น คนเฮาให้ลุกนั่ง เอาให้ย่างย่องย่อง ให้ชาวบ้านให้เพิ่นเห็น ให้ลือซากำ แหคำแปดศอก หว่านใส่น้ำปลาบ่อนเจ้าสู่โต สามพัดจั่งว่าได้ สามหมายจั่งว่าแม่น ซ้ำเสียนี่สิเอาแท้เจ้าแน่นอน บ่สิตั๋วยั่วให้ ทรายพ้อยตกบวกบ่แพง บ่แม่นสิยวกน้ำให้ ปลาเต้นโดดหลุม ตกกระเทินได้ปั๊ม สินำฮ้อนหมดสุงาเนาะแม่สีดา คันมีดบ่บาน ขวานบ่เป บ่ให้มีค้อนเจ้าไล่กาดอกนา โอ้ย เจ้าอย่าให้อายอำนาจ ซาวคนเขาสิซื้อมอนเหลือแพง อย่าให้อายกระโดนทั้งคนย่างมือดอกนา เฮ็ดข้าวดำข้าวแดงใส่อันนี้แน่ บิว บอกแม่จันพากันไปเฮ็ดแน่ โอ้ย ตั้งแต่กี้แต่ไปเป็นแม่บี้ ผู้ใดเห็นก็อยากบอนเนาะลูกคำเอ้ย บัดเดี๋ยวนี้เป็นมอนเตอร์ เขาเจ้าสิเลี้ยง ก็กลัวย่านแต่แก้มมอน
กินมอนนี่คือก็สิบ่ได้ไหมแล้วพอบัด
10 ผืนผ้า 20 ผืนผ้า บ่ปานขาลายแม่ขึ้นกายได้ลูกคำเอ้ย ขาลายแม่กายแล้ว อุ่นปานผ้าเจ้ามือผืน นิมนต์เด้อครูบาเฒ่า สามเป้าเก้ากาเตียว โอ้ย ฮ้องเรียกเอิ้นเชิญเจ้าให้ไหว้
ทั้งบอกบักหุ่ง ทั้งบอกบักหุ่ง
เดี๋ยวนี้สิเชิญเอาล่ะ นางพญาให้โค้งอวยลงเด้อ สีแก้มเจ้าอ้วนให้อวยลงดอกเด้ สิเอาอยู่บ่ล่ะแม่ออก ให้ลูกเต้าเอาอยู่บ่ ฮะ เออ นี่ หานุ่งผ้านุ่งแพรออกมา ผ้าสรงมาหานุ่ง
นุ่งผ้าสรงน่ะ นุ่งจังได๋แน่ บอก
ผ้ากาแฟนะ นุ่งเสื้อกะติ นุ่งงามนี่ เสื้อนุ่งขี้ลายหลาย
นุ่งคือผู้นั่งอยู่ทางข้าง
ไผ
นั่นดิ ว่าไป อ๋อ
หาผ้ามา
มาทางนี้ยังสิมีเกิบ ออกทางนั้นบ่มีเกิบ
นี่คือบ่ว่าเฮือนใหญ่
เฮือนตัวนั้นเฮือนเพิ่นอยู่แต่ดนเลย แต่ก่อบ่แอ่งเพิ่น
นอนอยู่นี่
เฮือนบ้านแดง ผ้ามาแต่บ้านแดงเอาไว้ไสแม่ใหญ่ ผ้าสรงมาแต่บ้านแดง
อยู่ใต้พุ้นละ เฮือนหลังเก่าพุ้นละ
เจ้านอนอยู่นี่หรือนอนตรงพุ้น
อยู่นี่กับหลานสองคน
เออ นอนอยู่นี่ล่ะ อย่าปาเฮือนไว้ มันอุ่น กว้างขวาง
หลานผู้หนึ่งก็ไปเรียนอยู่พะเยาพุ้น
เออ ก็นั่นแหละ เงินหมื่นได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ห่วย เจ้าคือได้
คนถูกข์บ่มีนามีไฮ่
คนถูกข์ ข้อยบ่ได้เสียเปรียบเจ้าคือ
บัตรคนจน
เออ แต่แม่ใหญ่นี่
เขาให้บัตรคนจน
ข้อยบ่มีสิ
ว่า
เออ
บ่มีแล้วนะ พอมีนามีไฮ่มีเฮือน
เออ ก็มีเจ้าก็มีเฮือนอยู่แห่งงามกว่าเฮือนข้อยจ้ะ
เพิ่นชั้นเดียวเนาะ เจ้าของสองชั้น
โอ้ย
สองหลังพุ้นเฮือนเจ้าของ
คันฮู้สิบ่เฮ็ดสองชั้นเด้อแม่
แม่น
บ่มีผู้อยู่เทิงๆ เลย บ่ทนปาด
เอาไว้ ถ้าเอาไว้ของ
เฮ็ดชั้นเดียวจังซี่ยังดีกว่า
เออ แต่ก่อนก็เงินหลาไปเฮ็ดชั้นเดียว
โอ้ ผู้ใดแน่วะ
สองชั้นนี่ก็ขึ้นยากอยู่นี่
80 ปีนี้ เข้า 80 ได้ 2 เดือน 3 เดือน
เซาไลฟ์ก่อนจักคราว จักหน่อยจักสิไลฟ์ใหม่
2488 จำเลขรหัส
กดบ่ได้
บ่ได้ เลขรหัส ATM สิไปเขาเฮ็ดใหม่ ใบ ATM คือใหม่ๆ